สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีจะมาบอกเทคนิควิธีล้างผักกระเฉดให้สะอาด ปราศจากเชื้อโรคจ้า อันนี้ป้าจีก็แกะเรียบร้อยล้างด้วยน้ำเปล่า จะมีเทคนิคเล็กน้อยนะคะ เราจะล้างด้วยด่างทับทิมจ้า เดี๋ยวป้าจีทำให้ดูนะ อันนี้ขวดด่างทับทิมป้าจีใส่ซื้อติดครัวไว้ เราก็เทสักหยดหนึ่ง ไหนได้ไหม เทไม่เยอะหรอก จะออกสีม่วงๆ เอาไว้ล้างผัก แล้วก็เปิดน้ำใส่กระมัง คนคนคน แล้วก็ผักกระเฉดที่เราแกะไว้แล้วเราก็เอาไปลงไปแช่ แช่ไว้ แช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งจ้า ผักกระเฉดเพราะว่ามันแช่อยู่ในน้ำนานๆ กินอย่างปลอดภัยปลอดโรคจ้า เนาะ นี่จ้าป้าจีแช่สักพัก แล้วก็จะล้างด้วยน้ำเปล่าจ้ะ เทออก นี่ป้าจีก็มีเมนูน้ำพริกกะปิปลาทอด สะอาดปลอดภัยไร้โรคจ้า พร้อมรับประทานได้เลย น้ำพริกกะปิปลาทอด อย่าลืมนะจ้า ด่างทับทิมเรามีซื้อที่ร้านขายยา ซื้อมาติดครัวไว้ใช้ได้หนังนานเลยจ้ะ ขอบคุณที่มารับชมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ กดติดตามให้ป้าจีเพื่อเป็นกำลังใจด้วยจ้ะ ขอบคุณค่ะ